ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับช่องชายบ้านนานะครับ วันนี้ผมเอารถตู้ทีมงานออกนะครับไม่รู้ว่า สิตินเขาจะพาไปไหนนะ ก็ยังไม่รู้เลยครับ เขาบอกว่า เทศบาล โทรบอกโทรเรียก ให้ ให้ ไปนะไปประชุมอะไรก็ไม่รู้ ก็ รถตู้นะครับของทีมงานครับ แล้วก็ ไป ก็ดูว่าทีมงานจะมากันกี่โมงนะครับผม ก็นี่ครับ คันเดก้าคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็มาดูได้นะสิตินขายครับผม นี่ สิตินขายครับ เดก้าคันนี้ แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก็ โทรมาถามโทรมาหาเอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตื่นนานยังหรือว่าเพิ่งตื่น อ๋อ น้องนนท์ ไปด้วยกันไหมล่ะ ก็ ไปเทศบาลสิตินบอกว่าไปเทศบาล ไปอะไรคนที่ไม่มีบ้านอะไรแบบเนี้ย ก็ไปเทศบาลก็เชิญไปประชุมแล้วไป ช่วยกันออกความคิดเห็น เออ นี่ครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินเข้าไปบ้านเสตินนะครับผมโอ้ ฝนตกครับ ตกแต่ตกไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ตกพอประมาณพอแต่แฉะนะครับ โอ้ วันนี้ แมคโคร แมคโครไม่มีงานนะครับ เข้าบ้าน
มักทายก
หมดแล้ว
สวัสดีครับมักทายก
ครับสวัสดีครับ พากันไปมุงทำรายการอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ ถ่าย ของเหลวครับ
ถ่ายของเหลว อะไรคือของเหลว น้ำเหรอ
ดูเอาเองครับ
น้ำเหรอ
มาดูเอาเองครับ
ของเหลวมีหลายอย่าง
แกแล้วก็ถามแปลก
<laughs> คนอารมณ์ดีเขาก็ถามให้หัวเราะ แหม คนเราอ่ะผิดก็ยอมรับผิดแล้วก็ให้อภัยกันมั่ง
นี่
เอออะไรก็มี
ดูฝีมือ ฝีมือจานโอเนี่ย
ทำไหม
โอ้
มีแต่
ดีนะเสา
จะด่ากันอย่างเดียวเลย ใช่ไหมอาจารย์ชู
คนมีคดีนั่นเอง
เออคนมีคดีวะ โอ้ย
นนท์ได้เสื้อมาจากไหนสวยแท้ ซื้อมา
แล้วเสี่ยเอ็กไปเป็นอะไรไปลงอะไรใครว่าอะไรเสี่ยเอ็ก โอ
ว่าอะไร
้
ใช่แล้ว
โอ้สร้างกระแส
สร้างกระแส
มามาเดี๋ยวจัดให้สักคลิปหนึ่ง จะเอาแบบไหนอ่ะ
จั่ว
นี่ครับว่างๆก็ ถ่ายน้ำมันเครื่อง อาจารย์ชู
ชายชายแฉะอย่างนี้เทปูนได้ไหม
ได้ครับ
ได้พี่เขาก็ต้องเอาทรายโรยก่อน
เนี่ย
โอ้ยก็ไม่เห็นนี่ขนาดเขาทำน้ำล้นเขายังเทได้เลย
เขาปรับแล้วก็ปรับได้เลยแล้วก็
นู่นน่ะถามคนมีประสบการณ์หน่อยอาจารย์ชูนู่น
ทรายโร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 ยใช่ไหม
อืมทำไม่เป็น
แต่เขาโรยไม่หนาหรอกโรยแบบว่าให้
นี่พี่เหลาเนี่ย
ให้มันดู
พี่เหลา
แล้วก็เขาก็เท
ไม่ใช่ช่าง
แล้วก็เขาก็
เฮ้ย
นะครับ
ปูเหล็ก
มายังไงนะ
ทีมงานก็เริ่มมาแล้ว
ปูเหล็กแล้วก็เท ครับได้พี่สบาย
เริ่มมาทีละคนแล้วครับผมก็
ได้ใช่ไหม เดี๋ยว มาช่วยกันเทหน่อยครับ
ก็สั่งหินกับทรายมาเลย
นี่แหละ
สั่งหินทรายปูนคนงานเยอะแยะ
ทีมงานเยอะเลยนี่ คนแก่ก็มาครับเดี๋ยวให้คนแก่มาช่วยด้วย
โอ้ยคนแก่เดี๋ยวก็เป็นลมเนี่ยต้องหามไปหาหมอยากอีก
ผมไม่เป็นนะ เรื่องกินเรื่องตาย
เออเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ผมผมเคยอยู่ก่อสร้างแต่อยู่แต่ผมปาดสามเหลี่ยมมาเป็นไหม
ผมโดนปูนไม่ได้ นิ้วทะลุ
ไม่ไม่ใช่เป็นงานนะ
ไม่เขาไม่ต้องปาดสามเหลี่ยม เขาจับระดับปุ๊บ เอาตีแผงข้าง
อืม
จับระดับเอากับแผงข้างเลย
อ่า
ใช่เราก็รูดเลย
แล้วก็เอาเหล็กยาวเลย
รูดทีเดียว
รูดเลย รูดเลย
เอารถไถปาด
อ๋อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมคุ้มหน้าคุ้มตาดีแท้
<laughs> นี่แหละคน
ได้วันคุยบอก
คนคนมี
บานปุยบานปุย
คนมีความผิดก็จะปิดหน้าปิดตางี้แหละเอ้ยเอ้ย
เออเองมีความผิดอะไร
ฮะ
แซม
เองมีทำว่าอะไรพี่ชาย
โอ้ยเฮ้ยคนลุกเลยอ่ะ
ฮะ
เองว่าอะไรตาชาย
คน
ผมว่าอะไรตาชายอีก
เออ
สร้างกระแสอีกแล้ว
อย่านะอย่านะ
จะเอาดราม่าอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยคนลุก ไม่เคยนอนกอดเมียเลยนี่
เออ
นอนแต่คนเดียวอายุเยอะแล้ว
ชาย ตาชายบอกว่า
ฮะ
เซมเซมด่า
โอ้ย
นี่
โอ้เดี๋ยวเก็บทั่วลงผมอีกแล้ว
จะเอาอะไรอีก
ก็พี่พูดกับผมไงเมื่อเช้าอ่ะ
เคยเห็นตำรวจไหมเขาบอกว่าสงสัยสงสัย
อ๋อสงสัย
เออ
อย่าอย่า
แหม
ไม่ใช่สงสัยหรอก
คนดูดูก็ดีเลยลงคลิป
สงสัย
บ้านเลย
สงสัยเหรอ
เออตายแล้วจะเอาอะไรอีกเนาะตอนนี้
เอาไปแล้วครับ
เออ
โดนแน่จานชาย เจไม่ดูตัว
เจ็ดพัน
<laughs>
เจ
สองอ่ะ
อีกแล้วเนี่ยชอบลงอย่างนี้แหละพอแต่เด็กมันลงด่าผมนี่นะ พอได้แล้ว
ได้อยู่แล้ว
เออ
อย่างนี้แหละคนเขาจะได้รู้จักเยอะ
โอ้
เชื่อผมดิ
ย ไม่เอาดอกรู้จักแล้วโดนด่า เลิกแล้วพอแล้ว
โดนโดนด่าแล้วไปไหนยากเลย
ยัง
ยากเลย
ยังอินกับยังอินยังอินกับคอมเมนต์ได้ครับจานชาย
โอ้
ผมจะบอกให้จากคนที่ด่าน่ะต่อไปเขาจะรัก จะรักเรา
พี่เขาแค่โดนแค่ด่าเขาบอกว่าผมมามีชู้กับคนขับรถแมคโครอยู่โทหนึ่งนี่
เนี่ยนะ
โอ้ยหัวเราะแบบเสียงดังโอ้
เออที่ผมทำคลิปด่าไว้
<laughs>
เขาบอกว่า มา มาเล่นสาวอยู่คนขับแมคโคร
อ่าอ่ะอ่ะเซเซเอ็กเซเอ็ก
ผู้ชาย
โอ
อ๋อไม่
้
คนขับไมโครชื่อชูไง
ไหนเจ๊กเมื่อกี้ถามบอกว่าสร้างกระแส อันนี้ก็พูดมาบอกด้วย เอาครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับมาอยู่กับโทนหนึ่งครับมาอยู่อาจารย์ชูนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง
เออไม่รู้เรื่องอะไรเลยจบคลิปแล้ว ไม่มีสาระ
<laughs>
เออไม่มีสาระเลย
ไม่คลิปนี้หาสาระยากครับ
ห้า W
คลิปนี้หาสาระยาก
สิบห้า W
คุยเล่นคุยหัวไปงั้นแหละ
หัวเราะ
เออคุยหัวเราะไปหาสาระไม่ได้หรอกนี่ครับสวัสดีครับ